สวัสดีจ้า สุขุสุคน อ่ะ คุณนะป่าหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ คนกะย่างเต็มไม้กระเจพุ่น ย่างเขาพุ่นละค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ จ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jai Koh Kiau เด้อค่ะเด้อ มีความสุขกับเบิ่งคลิปเนาะจ้ะไปรุ่นนำยายเลยค่ะไป
เราก็เดินผ่านตรงนี้
เจอแล้วจ้ะ <laughs> ใช่ เจอแล้วค่ะหนึ่งดอกดอกแรก
หนึ่งดอก อืม
ก็ต้องมีดอกสองแล้วก็เต็ม
อืม สวยนะอืม
เต็มตะกร้า เต็มลกสัก
อืมสวยสวย
จ้ะ สวยงามจ้ะยายขออนุญาตไปตัดขาทีหลังเนาะจ้ะเนาะมือนี้แฟนไม่ได้มานำ ไม่มีมือกล้อง นี่จ้ะยายลืมถ่ายรูป เจ๊มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะให้เจ๊ตัดไป เรามาดูฝั่งนี้นี่ติดกันเลยค่ะ
เนี่ยใหญ่ไหมเนี่ย
นะ
สวยนะการอ้วนเฉยอืม
ใหญ่มากจ้ะใหญ่มากเจ๊
ต้อง
นั่น อ่า
ต้องโพสใกล้ๆมันจะได้ดูด้วย
มามา อย่าโอ้ย นี่จ้ะนี่สามดอกค่ะกำลังออกสวยๆ จัดการ
ใช้ได้ละ
ยะ
อืมลุยเลยนะ
ลุยเลย โอ้โหกลุ่มนี้เยอะจ้ะได้หลายดอกแล้ว กลุ่มนี้เยอะ อ่ะ
ไปฝั่งไหนดีอะ
ปาดลงฝั่งนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ไหม
นี่ฝั่งนี้
ฝั่งข้างบน
ลืมประจำ ไม่ได้ถ่ายนาน ปเจ๊ก็เจอ
เขี่ยทั้งสอง
<laughs> เดี๋ยวก็เจอเจ๊ดอกสองค่ะโอ้ขาเจ๊ขา
อืม
นี่ขา อืม
อืมโอ้ใหญ่อืม
ดอกที่สองจ้าแล้วก็มี
ข้างบนตัวอะไรมันสงสัยจะกินแน่เลยอืมตัวใหญ่อืม
ดอกสามเต็มตะกร้าเต็มลกสักจ้า มันมัน มันมันค่ะมันมันเดี๋ยวยายคอยตัดขาให้ดูเนาะ ดอกที่สอง อ่าเก่ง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 
อืม
สวยสวย อ่ะค่อยๆขูดดินออกก็พอเจ๊
จำได้ง่ายไอ้ต้นเนี้ยมีหนามรู้สึกจะมีอยู่ต้นเดียว
<laughs> มีหลายต้นอยู่นะ
เดี๋ยว
เออ
อย่างนี้ต้องไปเดินหาไอ้ต้นอย่างเนี้ย
เอออ่ะให้เจ๊ตัด
อัดอัดอ่ะ
นั่นเจ๊หมานอีกแล้วตาดีและเก่งแล้วเก่งแล้ว
แข็งโป๊กเลยอืม
เก่งแล้วผู้บางคนเก่งแล้ว นั่นตัดเลยเจ๊
อ้วนตุเลยเนี่ย
เออ นั่น กำลังจะเก่งค่ะตัดขาเห็ดอันพึ่งสิเริ่ม ใกล้สิเป็นแล้ว อ่า เหลืองๆเดี๋ยวค่อยเขี่ยออก
บ เอาดำๆไปก่อนเนาะ
จ้ะเอาไปก่อนเนี่ยค่อยไปซ่อม โอเคเด้อ นี่ค่ะเจออีกแล้ว
อืม
ปาดโดนกินไปนิดหน่อย
โอ้โหขาใหญ่อืมขาใหญ่อยู่
โอ้สวยค่ะ
รู้สึกช่วงนี้เห็ดมันจะขาวอ้วนนะ
มีแต่ดอกสวยๆยะเขาได้ผล
ว่าไหม อ้วนกว่าตอนหน้าหน้าร้อนที่ที่ที่มากับแก
จ้ะข้างเจ๊เลยจ้า
สวยมากอืม
นี่ค่ะ ข้างเจ๊เลยหมุนหมุนลูกเล็กเพิ่นสิเพื่อเพิ่นสิได้ติดไว้เนาะค่ะ
อืม
นี่เก่ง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 ใส่ตะกร้าเก่งเนาะ
ตัดไหม อืมอืม
ไปไปเดี๋ยวค่อยตัดไปเจ๊ไป
โอเค
ตะกร้าเก่งใหญ่
ไป
ไป อืม ดอกใหญ่ โอเคเจ๊สวย นี่ปิดรู
สวยมาก
โอเคเด้อ
เดี๋ยวหกหมด
นั่น เพราะว่า เที่ยวก่อน เอาเอาเอาลืมอีกแล้ว
ลูกนั้นใหญ่อืม
ลืมประจำจ้ะอันอันเก็บเฮ็ดผัดเอามือออกไปทางอื่น นี่ค่ะยังสวย
ด้วย
โอ้ขออภัยจ้ะพี่น้องดิ เดินไปแล้วสามรอบ นี่ค่ะนี่เจอไม้โดนไม้เดี๋ยวยายตัดขาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถือไม้ดังกลุกหลดค่ะแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคน เด้อเก็บน้ำยายเด้อ
ตาดีตาดี
มีอีกดอก
ไม่ใช่นั่นแหละ
หืม
ใบไม้อีก
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่กลุกเลยน่ะ
อืม
มาเด้อจ้ะ ปาดขาเห็ดก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่ ได้ไหมเจ๊ ได้บ่ มาเด้อ ปลาแรกจ้ะ ตัดขาเห็ดกันจ้ะ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อค่ะเด้อ ปลาเกาย่านี่ละ ติดเหลืองนิดนึง ไม่เป็นไร ซ่อมที่บ้าน ท่านพ่อกระดอกบากไงค่ะทุกคนโอ้ขออภัยแมงไหม้ ถ้าเจอก็ดอกใหญ่ จ้ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อผู้เข้ามาใหม่มาเก่าผู้เข้ามาใหม่เนาะค่ะมาเจอคลิปยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ โอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายกด subscribe ให้ยายนำด้วยจ้ะเด้อ และก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทั้งผู้รับชมก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ยายก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะ คลิปก็บ่ไปไหนมาไหนเลยเนาะจ้ะพูดไทยก็ไม่เป็น ลิ้นแข็งจ้ะบ่ว่ายายเด้อ บางครั้งยายก็เขียนลงเอาเนาะจ้ะเนาะทุกคน ให้เจ้เพิ่นถือกล้องให้ได้นี่ <laughs> อู้สวยดอกนี่ วันนี้มากับเจ๊สองคน ถ้ายายเฮ็ดผิดพลาดประการใดกะติชมยายเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อสุขุสุคน โอ้เนาะเจ๊เนาะอยากอันอันนี้แล้วเนาะมันชุ่มอะเนาะ
อือฮึ
นี่ แต่ว่าเอาได้จ้ะ ยังสวย นั่น ออกนิดนึง ธรรมดา อืม
อือฮึ ดูแลวถ่ายไหม
นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวก่อน
อืม
นี่จ้ะสองคนกับเจเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะได้ถ่ายอีกอยู่เจ
อืม ลูกเนี้ย
อ่าเดี๋ยว
สวยไหมสวยไหมเนี่ยดูอ่ะเป็นรูเว้ย
เออ
อันนี้ดีกว่าอันที่ไม่ไม่มีรูอ่ะ
เออ นี่ค่ะ
เป็นรูหมดเลย
เออ เออ ไป เดี๋ยวเราหาต่อเจ๊ไป ระวังเหยียบมีดเอออืม สวยๆ ค่ะ ปลาเดียวเด้อค่ะเด้อนี่ หามากะเจ๊ข้าวเดียว
สวยหมดสวยหมดสวยหมดอืม
จ้ะพอได้กินอยู่พุละปลากระไดจังซี่ละจ้ะนี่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  นี่แหละค่ะปลาวันนี้มือกล้องบ่มาขออภัยหลายๆเด้อคันกล้องสั่นๆสายๆเด้อค่ะคุณคนแลนออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะบ่เป็นตาย่านดอกปลากระได ไปจ้ะไปหาต่อค่ะทุกคน โอ้ยเจออีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่
โอ้โหเยอะมาก
คิดว่าจะไม่มีเห็ด
อืม
เดินเข้ามาเจอจ้ะโอ้ย
อืม
นั่น ก็อยู่ลึกเถอะเจ๊ นี่
อืม
ด้วยเลยเนาะให้เจ๊ถือให้ นี่ นี่ โอเค อัน นึกแล้ว ไงพี่
อืม
พอเจอเห็ดพิษแล้วมันจะต้องมีแต่ว่า
มันต้องมีอืมพี่ก็ว่า
เขาเดิน แล้วเราต้องเดินป่านี้แล้วแหละพี่
อืมเพราะลุงเขายังบอกเขาเดินข้างบนที่ได้ดอกใหญ่
นี่แหละแถวนี้แหละคิดว่า ไม่เคยเดินลงมานี่มันหนามเยอะไงหาแต่ริมน่ะก็ได้แต่ริมตรงนั้น
ๆอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องหาป่านี้แล้วแหละพี่
แต่ดอกใหญ่มาก
เนี่ย สวยด้วยนะ เนี่ย อ่ะเราก็ไปดูที่บ้านอีกทีนึง
อือฮึ
สวยมากจ้ะทุกคน
โอ้ใหญ่มากอืม
นี่ สวยมาก
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่ นี่ ตรงนี้
โอ้ มัน
งัดเลย
อืม
นี่จ้ะโอ้ยนั่น นี่เจ๊
อะไรอ่ะ โอ้โหมันไม่เกิดอืม
ต้อง ต้องเอาเนาะจ้ะ
กันดูลูกนี้สิ
อืม นะอย่าอย่า ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ บ่เอา
อืม
บ่เอาเพิ่นกะเน่าเนาะค่ะนี่ นี่ต้องได้เอาเนาะค่ะขอไข่เด้อเห็ด
อืม
นั่น นี่ถ้าเราไม่เอาก็เน่าจ้ะ เห็นบ่เอ่ย
เพราะมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วมันฝังลึกไง
สามดอกสี่ดอกห้าดอกค่ะทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งสวยค่ะ ตาที่สอง
ป่านี่ดอกใหญ่อืม
คนเขาไม่ค่อยเดินไงเจ๊เพราะว่า
มันหนามเยอะแล้วมันรกไง
เจ๊เห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย
เราพากไปด้วย
เออ อ่าอ่าโทษทีเจ๊โทษที ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆทำไปนี่แหละพี่ เอออย่าว่ากันเด้อผู้ชมก็ได้ นี่จ้ะ อย่าว่ากันนะ อุ้ยดอกนี้สวยมาก สวยจริงๆจ้ะ
สมบูรณ์มากอ้วนตุเลย
เดินยังไงมาเดินชนนี่เจ๊ เนาะ ถ้าไม่ชนเน่าหมดเลย นี่จ้ะ โอ้ย
ลูกนั้นลูกเดียวก็พอแล้วเนี่ย
จ้ะ โอ้ยทุกคน
อืม
นี่ ยังแน่นเปียก นี่ค่ะ
อืม
เอาได้จ้ะโอ้ยขาไปหมดแล้วไม่เป็นไร
โอ้มันแก่มากอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาเอาแต่หัว แก่มากไงอืม
เออ นี่แข็งปุ๊กปุ๊ก นี่จ้ะ เอาได้จ้ะ อบ ได้กลุ่มนี้เต็มตะกร้าเลยจ้ะ
แก่นไอ้อันนี้เห็ดพิษนะ
เห็ดพิษเห็ดพิษ
อืม
อืมอืมค่อยๆเดินแถวนี้แหละเจ๊
สงสัยจะต้องแถวนี้แล้ว
คุณนะป่าก็รกรกกัน
อืม
นู่นเห็ดพิษจ้ะ
คนเดินเข้ามาไม่ถึงไง
อืม เออ ป่าก็รกรก
ตัวนั้นมันมันแก่มากไงตัวใหญ่เนี่ย
ไม่ได้คิดว่าจะมีจ้ะ นี่จ้ะ ป่าก็ได้หกจ้ะหก ออกมาแล้วจ้ะทุกคน ได้เต็มตะกร้าเลยจ้ะ สองคนกับเจ๊ หาสองป่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่แต่ดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณสุขุสุคนด้วยค่ะ คุณลาทางเมื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ยายหน่อยด้วยค่ะเด้อ ยายขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อสวัสดีจ้า